สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ เออ น่ะ
โอ้เฮ้ยสวยอ่ะ
พวงนี้สวย
โหนาข้างบนนู่น
โอ้
เรามาแวะเก็บลูกเอ่อ ความจริงเรามาแวะฉี่กัน
แบล็คเบอร์รี่
ความจริงเรามาแวะฉี่ แล้วเราก็เจอลูกแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ
นะ
อืม ลงหนาม
อืมแต่ไม่ค่อยหวานนะ
เปรี้ยว
อืมที่นาไปเอาฝั่ง ที่นาไปเก็บอะลูกใหญ่แล้วก็หวานมาก
เอออันนี้ขนาดงอม งอมจัดๆนิ่มๆไม่ค่อยหวานนะ
เออ ไม่ แดด
แต่วันนี้ จุดหมายของพวกเราไม่ได้มาเก็บแบล็คเบอร์รี่นะ อันนี้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่
เรายังไปไม่ถึง เราแค่แวะเข้าห้องน้ำธรรมชาติเฉยๆ <laughs> ไป
จุดหมายคือ
ที่เราเคยไปกันทุกปีเนาะ
เออไปเก็บ
ดง
ไปเก็บเอ่อบลูเบอร์รี่
ดงบลูเบอร์รี่ ดงเอ่อราสเบอร์รี่
อ่า
ไปเดินทางต่อ
ทำซุปให้กิน
ฝาดเหรอ
Ora.
ถึงกันแล้วนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว
Anche perché ti ho detto io ho da fare una giratina col mio là.
นี่เวสป้า
มาหาเห็ด พวกนี้มาหาเห็ดกันแต่เช้าเลยนะ ที่นี่นะคะ ขับรถมาจากบ้านพวกเราหนึ่งชั่วโมงเศษๆ แล้วเราจะต้องเดินขึ้นไป อีกหนึ่งชั่วโมง แต่วันนี้จะไปช้าๆนะ อากาศดีมาก เมื่อก่อนนะ ตอนที่เรามาที่นี่นะคะ เช้าอย่างเงี้ย เราต้องใส่เสื้อกันหนาวมาด้วย เพราะว่าอากาศเย็นมาก แต่ประมาณ สองปีนะคะ ไม่ต้องใช้เลย โลกมันร้อนขึ้นเนาะ อากาศก็ เปลี่ยนแปลงนะคะ สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า ลาโกเนโร หรือว่า ทะเลสาบสีดำนะคะ ไม่รู้ทำไมตั้งชื่อนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ น้ำมันเยอะๆ เต็มทะเลสาบ มันมีสีดำ สนิทเพราะมันลึกมากประมาณนั้นหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ทะเลสาบแห่งนี้ก็อยู่ในจังหวัดปิสโตยานะคะ จังหวัดที่พวกเราอาศัยอยู่ แต่ว่าอยู่อีกอำเภอหนึ่ง เดินได้ประมาณ น่าจะไม่ถึงสิบนาทีเนาะนะเนาะ เหนื่อย เริ่มเหนื่อยแล้ว โอ้ไม่มันต้องเดินขึ้นเขาด้วยอะ ทางมันชัน เดินแวะเข้าป่าหน่อย ถนนอยู่ตรงนี้ <laughs> ทางเดิน ทุกคน เจอเห็ดผึ้งหวาน นี่ ดู น่า เจออีกหนึ่งแล้ว เรามาถึง จุดพักแล้วนะคะ
พวกมันว่าแปลกๆเนี่ย
มันไม่ใช่เปล่า
เออเหมือน น่าจะคนละพันดูดิใบ
มันไม่ใช่ค่ะ
เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แต่ว่าคนละแบบ
ไหนดูดิ ใช่ แต่มันมันใหญ่กว่า
เออเพราะว่ามัน ดินดี
บนบนภูเขาดินดี
เออ
ใบใหญ่กว่า
Volete bere un po' d'acqua fresca o...
ไว้ทำเบียร์ลากเหรอ
ตรงนี้มีน้ำให้ดื่มด้วยนะ น้ำเย็นๆจากภูเขานะคะ ตรงนี้ ต้องจองละมั้ง เหมือนต้องจอง
อะไรนะ
มีที่ทำบาร์บีคิว ตรงนี้เหมือนต้องจองถึงจะมาพักได้ มีที่ทำบาร์บีคิวข้างหลังด้วยนะ
No, volete qui? No.
อืมก็นี่แล้วว่า
นี่ที่พัก มีที่ให้นั่งพัก เนี่ยมีฟืนไว้ทำบาร์บีคิว เหนื่อยกว่าจะมาถึงแค่ตรงนี้ แค่ครึ่งทางเองนะ สวยนะ ดูไม้ทั้งท่อนเริ่มเทิม ทำเป็นคาน
Sì, no, questo di sigarette.
แล้วก็มีน้ำแช่แข็งแบบนี้ สองขวด ใส่มาใน กระเป๋าฟรีซ น้ำตรงนี้นะคะ ก็เป็นน้ำเย็น เดี๋ยวกูไก่ดื่มอีกสักหน่อยแล้วก็ไปกรอกดีกว่า
No, ma un po' tutto, è l'unica.
น้ำที่มาจากภูเขาตรงนี้นะคะ เหมือนน้ำจากตู้เย็นเลย เย็นเจี๊ยบเลยอะ
Ma ti ho detto, andate su velocità, tanto per ora è tutto a diritto. Poi se c'è un bivio vi fermate, ma tanto arrivo prima io, tanto il tempo,
Che tagli?
ah, ci sta che arrivi prima e di vola su, a parte
Che tu tagli?
io, io la fo più lunga perché parto dal bosco.
ไปเดินทางกันต่อนะคะ หนทางยังยาวไกล
Io dei fili li vedo.
ใน ที่สุดก็มาถึงแล้ว
Non vedi? ไม่เห็น
สวยมาก
Sì.
ทะเลสาบอยู่ตรงนู้นนะ
Sono,
มีทะเลสาบ เดี๋ยวเราจะนั่งพักแล้วเก็บ เอ่อบลูเบอร์รี่กันก่อน
ma ci sono, vedi?
มีมียังมีอยู่
Cioè, vedi?
ยังมีอยู่เลยนี่ไง ไปตรงนู้นกันดีกว่า นี่ ขึ้นตรงนี้ โอ้ เต็มเลยตรงนี้นะ โอ้ เออ เดี๋ยวไปตรงนู้นพี่มิกตะโกนบอก อุ้ยแต่มันก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย อากาศมันร้อน ที่ตักบลูเบอร์รี่มีนะ แต่ไม่ได้เอามานะคะ ทุกปีมาเนี่ยเอามานะ อืม หวาน เดี๋ยวเราจะวางสัมภาระพวกเราเอาไว้ก่อนตรงนี้ ใครไปเก็บผลไม้กัน ราสเบอร์รี่ทุกคนหวานเจี๊ยบ อืม อร่อยมาก อืม
Sì, sì, ci sono, sono piccolini ma ci sono.
ราสเบอร์รี่ป่านะคะ ลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่หวานมาก ที่นี่นะผลไม้ป่ามีให้เก็บฟรีแบบ เยอะมาก เต็มไปหมดนะคะทุกคน ผลไม้ป่า ทั้งภูเขานี่เลยนะ ทั้งภูเขาที่นี่มีแต่บลูเบอร์รี่แล้วก็ราสเบอร์รี่นะคะ เยอะมาก เยอะมากๆอ่ะ เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดเนาะนาเนาะ เยอะเวอร์ ลูกแดงๆไกลๆ แห้งซะเยอะเลยเนี่ย อากาศมันร้อนเนาะ อย่าเริ่มแห้งละ ทุกคน เตรียมอุปกรณ์มาด้วย จะเก็บได้สักเท่าไหร่อ่ะ น่าจะเก็บไปกินไปซะมากกว่า ดูความดกนะคะ เนี่ย ดกเวอร์ ถ้าเอาที่ตักมานะ ช้อนช้อนนะ นี่นะคะ ปกติมาทุกปีก็เอามานะ ปีนี้ไม่เอามา เพราะว่าคิดว่า จะกินสักเท่าไหร่กันเชียวอ่ะ น้ำตาลในเลือดก็สูงขึ้น อายุเพิ่มมากขึ้น กินก็ต้องกินแต่พอดีอีก หอมจัง หวาน หวานเจี๊ยบเลย โอ๊ะ ลมแรงเดี๋ยวฝาปลิวหาย อืม ตามกฎหมายนะ เขาไม่ให้ใช้ที่ตักด้วยนะคะ เราทำผิดกฎหมายกันมาโดยตลอดเลยนะ ใช้ที่ตักอะ
คุกได้เยอะยัง
โถ เดี๋ยวนับก่อนนะ ไม่ถึงสิบลูก <laughs> เก็บเข้าปากซะส่วนใหญ่อะ เริ่มเก็บมาสักพักแล้วนะตั้งแต่มาถึงเนี่ย เดินเก็บกินเรื่อยมาเลย
มีประโยชน์นะบลูเบอร์รี่
มากๆเลยอ่ะ อืม ชอบมากเลยอ่ะ พวกผลไม้ป่า พวกตระกูลเบอร์รี่อะเนาะ พี่ชอบมากเลย
บางต้นก็ลูกใหญ่ใหญ่
อืม ใช่ พึ่ง พึ่ง
Ma guarda quanti ce n'è, ma chi viene a prendere? Dicevo prima a tutti, se te ci vieni con quell'affare che ti dico, eh? Mm. Ma i panini dove sono?
ที่นี่เหมือนสวรรค์เลยอะ สวรรค์ของผลไม้ป่า สวรรค์แห่งผลไม้ป่า มีเยอะมาก เก็บกินเท่าไหร่ก็ไม่หมด งงมาก หวานเจี๊ยบ ลูกสีแดงเข้มๆนะ มันจะหวานเจี๊ยบเลย มันงอม รสชาตินะคะมันก็คล้ายๆลูก แมงเม่าบ้านเรา แต่มันจะหอมมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว กลิ่นราสเบอร์รี่อะเนาะ ลมเย็นดีมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะเก็บตั้งนาน โอ้ย ใส่กระป๋องมาแค่นี้ <laughs> ตรงนั้นใส่ปากหมดเลย ขึ้นมาตรงนี้นะคะสวยมาก ลูกแดงๆนั่นราสเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยทุกคน สวยมากๆเลย โหทุกคนดู สวยมาก เสียอย่างเดียว มันเริ่มเหี่ยวแล้วเยอะเลยอะ เก็บจริงจังแล้วเนี่ย เลิกเก็บเข้าปากแล้วนะคะเพราะว่าอิ่มแล้ว <laughs> เริ่มอิ่มแล้ว มันเยอะเวอร์ทุกคน มีเป็นดงเลยแบบโอ้เยอะมากเยอะจนแบบหืม ละลานตามากอะ ถามว่าที่เรามาเก็บไปกินกันเนี่ยซื้อในห้างอะพอๆกันเลยนะ หมายถึงปริมาณนะคะ แต่มาที่เนี่ยทั้งเปลืองค่าน้ำมันรถทั้งเหนื่อย แต่ว่ามันมีความสุขอะมันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะ ต้องเข้าใจนะคนที่ ชอบเก็บผลไม้ป่าชอบเดินป่าอย่างเงี้ยคือจะชอบมากอะ มันสวยงามเนาะ มันให้ความรู้สึกไม่เหมือนกับที่เราไปซื้อเขากินอ่ะ เออ มันต่างกัน อย่างเงี้ยมันอร่อยกว่า โอ้โอ้ล่วงล่วง แล้วดีอย่างหนึ่ง มันไม่ค่อยมีหนามนะคะ หนามมันเล็กมาก ไม่ค่อยข่วน ไม่เหมือนแบล็คเบอร์รี่นะ โอ้ เต็มเลย ได้แล้วได้แล้ว เก็บจริงจัง ต้องจับกิ่งมันหงายขึ้นนะคะ จะเห็นชัดเลยอะ
Ci perde anche il Brasile, no? <laughs> Eh, lo so, Argentina, ma è vero. Te lo dico perché l'aveva anche giocata anche Colletta, mi hanno fregato. Poi dopo andavo a vedere, ma che attitudine gioca, dai. Non ce la fanno no brasiliani lì, a giocare a Rio de Janeiro.
เออเสียดายเหี่ยวหมดเลย ลูกเล็กเชียว แหมไอ้นี่อยู่ตรงหน้าเก็บไอ้นี่ดีกว่า บลูเบอรี่กับราสเบอรี่เนี่ยกูไก่ชอบราสเบอรี่มากกว่า มันมีกลิ่นหอมที่ชัดเจนอะบลูเบอรี่เนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะ บลูเบอรี่ป่าเนี่ยที่นี่ มีสองสายพันธุ์นะคะ มีใบแบบนี้นี่นี่ตอนเขียวๆมันจะเป็นแบบนี้ ที่บ้านเราจะมีนะคะนี่ภูเขาใกล้บ้านเราเป็นแบบนี้ ที่ใบมันแดงเพราะว่า มันจะหมดฤดูร้อนนะคะ คือมันใกล้จะทิ้งใบแล้วนั่นเอง แล้วก็มีสายพันธุ์นี้นะคะ นี่ ใบเขียวแล้วก็ใบจะไม่แหลมนะ สายพันธุ์นี้จะออกลูกแบบ ค่อนข้างใหญ่กว่า เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆ นี่นะคะ นี่เห็นไหมใบมันต่างกันเนาะ สายพันธุ์นี้ลูกจะไม่กลมเห็นไหมลูกจะใหญ่กว่าหน่อยแล้วก็ ยาวกว่า รสชาตินะ ไม่ต่างกันนะคะ เปลือกหนามากกว่า เออ เอ้ใบแบบเนี้ยที่มีแถวบ้านเราเหมือนกันนะ เปลือกบางกว่า อันนี้เปลือกหนากว่า ใช้มือเก็บดีอย่างนะ ไม่ต้องเอาไปล้างเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรปน ถ้าเราใช้เอ เอ ที่เก็บอะมันจะเป็นหวีๆแล้วก็เป็นตะกร้าเนาะ อันนั้นอะทั้งใบทั้งอะไรต่ออะไรเนาะ มันจะปนไปด้วยนะคะ
Vabbè, è uguale.
ฮะ
ทั้งปากทั้งแก้ม
จริงเหรอสีอะไร ดู
แก้มสีแดง
ดูของนาดินาได้เยอะกว่าพี่
เออ
เออ
ในของพี่กุ๊กอะ
เกินครึ่งอะเนี่ยเปิดดูดิ เดี๋ยวนาที่พี่เปิดให้ดู
ในกระปุกนี่เหรอ
เดี๋ยวมันจะหกจ้ะโอ้ย
Poi si va là a mangiare, eh.
ค่ะ
ทีนี้ต้องใส่
นี่นาดูนาดู
เอากระปุกเล็กเหรอ
ใช่
เออสวยเนี่ย
พี่มีแต่ไอเนี่ยซะเยอะเลย มันไม่ออกอ่ะ ช่างมันเถอะไอ้คราบไอ้เนี่ย ที่พี่กินไอ้นี่ไว้อะ มูมาม <laughs> เออปล่อยมันไปเถอะ
เออ
ป่ะคราวนี้เราก็จะไปกินมื้อกลางวันกันนะคะ ไปหาที่นั่งกินมื้อกลางวันกันหึ
พี่กุ๊ก
อุ้ยอยากเก็บกินไปตลอดทางเลย
เก็บไป
เราจะไม่ได้กินข้าวสักทีนะ เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเดินตามไปไปให้เขาเดินไปก่อน เก็บอันนี้กินก่อน
อืม ดูหน้ามือนานี่ คนละสีกับพี่ อันนี้สีม่วง รู้เลยเก็บบลูเบอร์รี่ ของพี่สีแดงเช็ดไปแล้ว เก็บราสเบอร์รี่
Andate andate vai.
โอ้
<laughs>
บ่น
Arriviamo.
บ่นชะมัดเลยบรรดา
อืม โอ้ระวังเท้าก้อนหิน
ขี้บ่นชะมัดบรรดาสามี
เออ
หนุ่มอิตาเลียนนะเป็นอย่างนี้เยอะมาก ใครมีสามีอิตาเลียนทำใจไว้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนเรามีพ่อเพิ่มอีกคนนึง เขาจะขี้บ่น
น้อยมาก
เออ น้อยมากที่จะไม่บ่น เขาจะขี้บ่นแล้วก็ทำตัวรู้ทุกอย่าง เหมือนเราไม่รู้อะไร
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ คอยอยากช่วยอยากสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา
ใครได้ใครได้สิบเปอร์เซ็นต์ไปนั้นโชคดี
เอ้ย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
โชคดีแค่รูหูนะ อย่างอื่นไม่รู้
เออไม่ได้หรือไม่รู้
เออ
เออ
หน้าเอเชือกผูกรองเท้าหลุด มีคนนอนใต้เต็นท์มา มีรองเท้าอยู่ด้วย
กลางวันเขาไอ้กางไว้กลัวมันร้อนไง
โอ้ย
กลางเย็นคืนเขาค่อยเอาขึ้น
น่านอนเนาะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนคืน
กลางคืนใช่อากาศโอ้เย็นสบายเลย
คืนอากาศเย็นเลยล่ะ อืม อากาศเย็นจนค่อนข้างหนาว ตอนกลางคืน เมื่อเช้าเรามาถึงอากาศก็เย็นนิดๆ แต่เย็นสบาย
ที่วันนี้บอกเราจอดรถซื้อกัน
ซื้ออะไร
ซื้อไอ้
มีตีนเลีย
ราสเบอร์รี่ข้างล่างถ้ามี
ตรงนี้นะคะ มีที่พัก มีห้องน้ำ
อันนี้หมดแล้ว ไม่เหลือ
ใกล้ที่พัก
เออ
นี่ไงมีที่พักตรงนี้
ตรงนี้ก็แดดเหมือนกันเลยค่ะ
โอ้โห ดูทำบาร์บีคิวกินกัน สุดยอดอะ
ดูเด็กๆสิคะ
หน้าเตาร้อนมาก สวยมาก เวลาหน้าหนาวนะคะ น้ำจะขึ้นมาเยอะเวอร์อะ น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะ หน้าร้อนน้ำจะไม่ค่อยมี
Tommy, vuoi il succo di frutta?
อยู่ฝั่งโน้นเป็นยังไง
Di là,
อะ
di là di dietro c'è le piste da sci della Val di Luce.
Quella parte che c'è, c'è
No, di là.
il bosco come qua, lì?
Sì, sì, di là c'è la pista della Val di Luce, là di dietro però.
No,
Poi c'è tutti i sentieri. Se uno vuole andare a camminare, andate, io vi aspetto qui.
no,
No
io no.
Eh, fermo.
No,
io no
ma nemmeno se, se mi pagano cinquecento euro, vabbè, non ci vuole. Se mi dicono poi cinquecento euro adesso non ci fa.
Però per mille si poteva andare.
No, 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 non ci andrei.
Ma sai perché non si può? Perché non c'è funghi.
Se mi,
<laughs> ไม่มีก่อน
se, se mi danno
โคตรลำบากเลย
centomila euro, allora potrei, potrei anche
ลืมอะ
Se mi diano,
fare
ทุกคนคะมากินแบบไม่ได้
un pensierino.
se mi diano su
อืม
นาหลุดเฟรม
fare una guerra ai funghi ci vuole corsa.
นาโชว์ให้ทุกคนดูหน่อยนาหลุดเฟรม ขนมปังกันทั้งนั้น
Ma che gli dà la suola della scarpa a lei? Questa è una suola della scarpa.
อืม อืม
Ma dove cazzo l'hai comprata?
<laughs> L'ho vista ieri.
Eh?
<laughs>
Ah, hai fatto te.
คนไทย
Ah, ecco perché, dicevo.
Perché ho
E ma dove l'ha comprata?
troppo,
ขาดอาหารไทยแทบไม่ได้
troppo nel, nel forno.
Madonna, io la bocca, madonna, ho fatto, ho fatto ginnastica anche alla bocca. Io pensavo mi facessero male solo le gambe, ora anche la bocca mi fa male. Ti rendi conto? Ginnastica a tutto, praticamente.
อืม
L'aveva fatta lei. Però una stecca lei.
กินอิ่มแล้ว ใช่มีผลไม้ล้าง
Perché ti vedi agitato?
Fa Claudiati, anzi.
ปากนี่สดๆเลย
E dopo però la prima settimana ti va via eh, la nicotina dal sangue.
มีทุกหนทุกแห่งจริงๆเนาะ
Dopo ti
เยอะมาก
È cosa me-
rimane la,
อะ
la nausea mentale.
psicologica, no?
Esatto.
Mentale, no? Sì, perché te ti ha passato quello
ลืม
No, ma c'è degli ex fumatori, sono
per la fase.
ขอบคุณค่ะ
Sì, ha voglia, anche dopo vent'anni.
tremendi, eh. Cazzo, sono tremendi. Oh, la sigaretta.
นาซื้ออาหารเต่ามาใหม่เอามาให้แซม
Oh, a me- oh, quando mi facevano a me questi ex fumatori, andiamo a esco.
มี่ลองด้วย
No, questo.
คนเดินขึ้นเขานะคะ ชมวิวกัน เดินป่า เยอะอยู่ นะ
Cioè, per esempio, no, anche ora vado in Thailandia, io vado in casino la sera.
เห็นกันไหมเอ่ย ตัวเล็กๆ นะตามเส้น
Ah, ci credo.
Io voglio massaggi, tanto voglio, io fo di continuo massaggio.
ทางเดิน โอ้ ตลอดแนวเลยนะ
Guarda, non è che per portare la giornata Dio buono, questi rompe i coglioni.
Bevuta ci vuole a farla la sera.
อิ่มแล้วก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยากไปดูเห็ด อยากได้เห็ดกันมากกว่าใช่ไหม
ใช่
ไหน โอ้ย สวยเชียว
โดนกิน
แต่สวยนะ
อ๋อ <laughs>
สวยสวยใช้ได้ใช้ได้
หอมหอมมากเพราะมันแก่แล้วไง
อืม ยิ่งแก่ยิ่งหอม
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
ยิ่งแก่ยิ่งอร่อย <laughs> ถ้าไม่มีเลยเห็ด เดี๋ยวเรามาพักตรงนี้กันก่อน ตอนที่เราเดินขึ้นมาเราก็พักตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแวะอีกนิดหน่อยแล้วก็จะกลับบ้านกันละ พักหายเหนื่อยแล้วก็เดินต่อนะคะ เดินหาเห็ดต่อ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันหายากจัง เมื่อกี้เจอลุงคนหนึ่งตรงที่เราพักเนาะ เขามาดื่มน้ำอ่ะ เขาหาเห็ดเลยนะ เขามีเป้หาเห็ด ได้มาเจ็ดดอกนะคะ เท่านั้นเอง แกบอกแกมาตั้งแต่เช้าได้เจ็ดดอก มีดอกสวยๆอยู่สามดอกเองนะ เป็นเห็ดอ่อนด้วยนะคะ เห็ดไม่แก่ยังไม่บานเท่าไหร่ นอกนั้นก็แบบบานๆแล้วก็หัวแตกๆอ่ะ ฝนมันไม่ตกนะ เพราะฉะนั้นมันก็ธรรมดานะคะ เห็ดมันก็เกิดน้อย เราจะกลับบ้านกันแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะ จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้มาทั้งวันเหนื่อยมาก
เหนื่อย
เออหอบแล้ว
เหนื่อยมาก เหนื่อยตอนขึ้นเนาะ ลงไม่เท่าไหร่
เหนื่อยตอนขึ้นลงไม่เท่าไหร่ลงนี่สบายสบาย
อืม ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวได้นะ เพราะว่ามีจากเมืองรอบๆก็มาเที่ยวที่นี่
ใช่ใช่
สำหรับคนชอบเดินป่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ปิสโตยานะเออ
ใครชอบ trekking เป็นพิเศษ เออ อาเบโตเนี่ย
จังหวัดปิส ใช่ จังหวัดปิสโตยาเขตอาเบโทเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไป บ๊ายบายกันนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ
กลับบ้านกันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ